มีอาการปวดหลังครับ ไม่สามารถนั่งมอเตอร์ไซค์ได้ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายตาสอครับ วันนี้ผมมาเป็นล่ามให้ผู้ป่วยโรคไตนะครับ ผู้ป่วยโรคไตคนไข้เป็นโรคไตมาสามปีแล้วครับ
အိုမီမသောက်ခင်ကဆိုကျမခါးအမြဲတမ်းနာပါတယ်ရှင်။ဆိုင်ကယ်လည်းကောင်းစွာစီးလို့မရပါဘူးရှင်။
ก่อนจะทานอูมิคนไข้มีอาการปวดหลังครับ ไม่สามารถนั่งมอเตอร์ไซค์ได้ครับ
ခြေလက်တွေလည်းရောင်ပါတယ်ရှင်။သွေးလည်းအမြဲတမ်းတိုးပါတယ်ရှင်။
แขนขาก็บวมด้วยครับ แล้วก็ความดันก็สูงตลอดครับ
ကောင်းစွာလည်းထိုင်လို့မရသလိုညဘက်ဆိုလည်းအိပ်လို့မရပါဘူးရှင်။
คนไข้นั่งนานๆไม่ได้ครับ แล้วก็เวลากลางคืนก็นอนไม่ค่อยหลับครับ
အိုမီသောက်ပြီးတော့အိုမီသောက်တာကျမလေးလရှိပါပြီရှင်။
ตอนนี้คนไข้ทานยาอูมิมาสี่เดือนแล้วครับ
အိုမီကိုမနက်တစ်ထုပ်ညနေတစ်ထုပ်သောက်ပါတယ်ရှင်။ညဘက်မှာတော့အိပ်ခါနီး H R T တစ်ထုပ်သောက်ပါတယ်ရှင်။
ตอนนี้คนไข้ทานยาอูมิอยู่สองซองครับ ตอนเช้าซองหนึ่งตอนเย็นซองหนึ่ง แล้วก็เวลาก่อนนอนก็ เอช อาร์ ที ซองหนึ่งครับ ตอนนี้คนไข้หลังจากทานอูมิมา คนไข้ไม่มีอาการปวดหลังแล้วครับ แล้วก็นั่งมอเตอร์ไซค์ได้ปกติครับ ตอนนี้เพื่อนเพื่อนเขาบอกว่า พี่พี่ไม่เหมือนกับเป็นคนผู้ป่วยแล้วนะ คนไข้นั้นสุขภาพดีมาก คนไข้ทำงานเย็บผ้าได้เยอะกว่าเพื่อนด้วยครับ ก็เลยคนไข้ก็ดีใจด้วยครับ
ကျမအခုလိုမျိုးဟိုကျောက်ကပ်ရောဂါသက်သာတဲ့အတွက်အိုမီကိုကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ရှင်။
วันนี้จะมาขอบคุณว่าผู้ป่วยโรคไตทานยาอูมิมา ก็สุขภาพแข็งแรงดีขึ้นครับ ก็เลยวันนี้จะมาขอบคุณอูมิด้วยครับ ขอบคุณมากๆครับ